มาแล้วครับ 14 กุมภาพันธ์ 68 เข้าอยู่เรียบร้อยนะครับ บ่ายโมงตรงอากาศอุ่นๆ ข้ามป่ามาแล้วก็มาเข้าที่กล่องล่อที่เรา วางล่อไว้นะครับ เดี๋ยวเขาเข้าก็จะเงียบ สงบนะครับ ตัวผู้ ดำๆนู้นครับนี่ตัวผู้ดำๆบินอยู่นี่ก็มี นะครับ อันนี้คือสมบูรณ์นะครับ ถ้ามีตัวผู้มาด้วยนี่เป็นการแยกรังที่สมบูรณ์ เดี๋ยวเขาก็จะทยอยเข้าไปอยู่ในกล่อง นะครับนี่ตัวผู้นะครับ ตัวผู้เยอะเลย ครับ นางพญาไม่เห็นเพราะว่า ประชากรใหญ่มาก เยอะมากนะครับประชากรเยอะ เรียบร้อยครับ